นะครับ ตอนนี้เรา กำลังเดินไปหาเห็ดนะครับ ตาม พระเจ้าไปนะครับ
โทรนำเฮาเนาะ
ตอนนี้เราตามไปเรา ยังไม่รู้ทิศทางนะครับ ไป เดินขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาสูงเรื่อยๆ เริ่มเดินขึ้นมาตามทาง
ตอลี่ ตอลี่ได้ดอกให้หน่อย
อันนี้เราเจอเรา คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดพิษ นี่ฮะกำลัง เห็ดอะไรครับ
เห็ด เห็ดดินขาว
เห็ดดินขาว นี่ได้ครับเริ่มได้แล้วครับ เริ่มได้แล้วนะเดี๋ยวเราไปกันต่อ
เห็ดผึ่ง
อันนี้เห็ดผึ้งนะฮะ นี่
ดอกเล็ก
อ๋อเห็ดผึ้งดอกเล็ก อ๋อได้ดอกเล็กนี้เขาเริ่มขึ้นมาบนละ
ไม่เจอเห็ดยังไง
เจอไหมอ่านี่เห็ด เห็ดผึ้ง
ผึ้ง
ใช่ไหมนี่ดอกใหญ่แล้วครับ เริ่มแล้วไป เราไปกันต่อ อันนี้อะไรเนี่ย
ก็เห็ดผึ้งนี่แหละ
เห็ดผึ้งยังไม่บานนะครับ เห็ดอะไรเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่เอา นี่ครับมันเริ่มจะเกิดแล้วครับมันเริ่มจะเกิดแล้ว อึ๊บนะครับ อันนี้เจอแล้วอ่า เห็ดอะไรครับเนี่ย
เห็ดผึ้งขาน้องยุง
เห็ดผึ้งกลางยุงครับนี่ฮะ เริ่มครับเริ่มเจอกันแล้วครับ เริ่มเจอแล้ว
มีหางนกยุงอยู่ไม่เหลือ
นี่ฮะเห็ดผึ้งกันยุง ไปครับเราไปกันต่อ นะครับ โอ้มันกำลังดอกเล็กๆเลยครับตอนนี้ นี่ฮะ กำลังออกดอกน้อยๆเต็มไปหมดเลย อ่ากำลังดอกน้อยๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีก นี่ครับ นี่ฮะนี่ฮะอันนี้ดอกใหญ่ใช่ไหมเห็ดอะไรนะเนี่ย
เห็ดผึ้งขาน้องยุง
นี่เต็มเลยครับนี่เห็ดผึ้งขานกยุงอ่ะ นะครับ ในขาเขาทำไมถึงเรียกขานกยุงมันเป็นยังไง
มันเป็นเลยนะ
นี่ครับเป็นลายๆขาเหมือนนกยุงใช่ไหมโอ้มีหลายดอกเลย อ่าฮะเนี่ยมีหลายดอกเลยครับ
เห็ดละโงก
โอ้ละโงกได้ด้วยนี่มีละโงกแล้วครับผม นี่ได้ละโงกแล้ว แต่มันดอกนิดนึงดอกเล็ก อ่า นี่ครับเราได้ดอกดอกน้อยละ อันนี้ดอกใหญ่ ขาขามันจะยาวนะอันนี้ขามันยาวใช่ไหม นี่ครับ โอ้ดอกกำลังสวยเลย โอ้ยนี่มีหลายดอกนี่เต็มไปหมดเลย โอ้เป็นกอเลยครับเป็นกอเลย นี่ นะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มได้กันแล้วก็ขึ้นมาค่อนข้างจะสูงเหมือนกันตอนนี้นะ นี่นะครับได้แล้วนี่อีกดอกหนึ่งใช่ไหมครับนี่ นี่ โอ้มีหลายดอกครับนี่ อ่ะฮะเริ่มเริ่มนะฮะเรา เริ่มได้เห็นเก็บกันแล้ว นะฮะ อ๋อนี่เห็ดผึ้งเหลือง นี่ได้แล้วครับเห็ดผึ้งเหลือง นี่ฮะ เริ่มได้แล้ว โอ้อันเดียวก็ได้ ได้เยอะอยู่นะ ที่เดียว นี่ผมก็เก็บได้แล้ว ก้านโคตรยาวเลยครับนี่ นะฮะเห็ดผึ้งนกยูงไปเดี๋ยวเราตามไปไป อ่าฮะ ไปไอ